สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผมพุทธดูแลเห็นไปช่อง บัง สาม Gamer นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนอ่าเปลี่ยนของ drop monster โดยใช้ command นะครับก็โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าทำกันยังไงนะครับโอเคขั้นแรกก็ต้องเสก command block กันก่อนนะครับนี่ตรงนี้ช่องแชทนะครับไม่ใช่นี้ช่องแชทปึ๊บกดตรงช่องแชทนะครับแล้วก็ search เลย พิมพ์นับว่าทับ G I V E เว้นวรรค at p เว้นวรรค at p ไป at ศูนย์ทำไมนะวรรค C O M M A N D ขีด B B L O C K แบบนี้นะครับพิมพ์ประมาณนี้เลยทับ G V มา at p วรรค C C O M M A N D T B L O C K นะครับอาจจะมีลิ้นพันกันบ้างขออภัยนะครับแล้วกดเสกมาเราก็จะได้ command block มานะหลังจากนั้นเอาบล็อกมาด้วยนะเพราะว่าไม่มีบล็อกมันจะทำงานไม่ได้นะฮะไม่ใช่มีบล็อกมันทำงานไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะช่วยให้การวางวางง่ายขึ้นนะครับวางแบบนี้ วาง command อ่าเป็นให้มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยเห็นปะลักษณะเป็นแบบอย่างนี้ ที่ผมเอาบล็อกข้างหน้ามาวางมันไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ว่ามันจะช่วยนะครับให้การวาง command block เนี่ยเป็นรูปทรงตามนี้ได้ง่ายขึ้น ต้องให้รูป command block เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆแบบเป็นลูกศรชี้แบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้ว command เป็นอย่างนี้ก็ตั้งสวิตช์แบบนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ command แรกนะครับแล้วก็ตั้งเป็น repeat นะครับ repeat คือสีม่วงนะเนี่ยอันที่สามนะครับแล้วก็กดตรงอ่าคำสั่ง command นี้ไปแล้วก็พิมพ์ว่า ไม่ใช่นี้ผมพิมพ์ผิดขออภัยนะครับขออภัย นี่อันนี้ พิมพ์อย่างนี้นะครับทับ K L เว้นวรรค S E เว้นวรรค T Y P E เท่ากับ I T E M แล้วก็ comma N A M E เท่ากับ แล้วก็ใส่เป็นรูปสัญลักษณ์คำพูดนะครับที่คล้ายเลขเก้าสองอันนะครับ ส่วนตรงนี้นะเป็นชื่อของกอบของ drop ดั้งเดิมของ Mob ตัวนั้นนะครับ คือผมจะให้ซอมบี้มา drop ของตามที่ผมต้องการใช่ไหมปกติซอมบี้ drop อะไรครับ ปกติซอมบี้ก็จะ drop เนื้อเน่าใช่ไหมฮะ drop drop เนื้อเน่าบ้างแล้วก็บางทีก็ drop อย่างอื่น ซึ่งเนื้อเน่ามีชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าเนี่ยครับชื่อเนี้ยใช่ไหมผมก็เอาชื่อของของ drop ดั้งเดิมนะครับของมันนะครับ ไปใส่ไว้ตรงนี้ นี่นะไปใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ผมก็เอาชื่อของ drop ดั้งเดิมก็คือเนื้อเน่ามาใส่ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมฮะอ่า ส่วน command ที่สองนะครับ ก็อันนี้เหมือนเดิม ปรับแค่เอามานี้ปรับแค่ repeat อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เขียนชื่อของ drop ตามที่ผมบอกให้ถูกนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ส่วนอันนี้นะครับก็เอาเป็นของนะครับที่จะให้มัน drop นะครับของ drop อันใหม่นะครับ ซึ่งผมจะเอาเป็นอ่า cooked beef นะครับ หรือว่าเนื้อเนื้อแบบเป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวสุกนะครับ ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนชื่อของตรงนี้ได้ตามใจชอบเลย คุณจะเปลี่ยนเป็นเป็น diamond เป็นอะไรก็ได้ ซึ่งว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอ่าเป็น cooked beef แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่หนึ่งจำนวนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เลขศูนย์นะครับเว้นวรรคศูนย์แบบนี้ ถ้าสมมติคุณอยากให้มัน drop สองอัน คุณก็ใส่เป็นสองนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นวรรคศูนย์แต่ผมจะ drop เป็นหนึ่งเพื่อความง่ายนะครับ ก็อย่างนี้แล้วก็เป็นวรรคศูนย์อ่าโอเคก็ประมาณนี้ อันนี้คือชื่อของที่จะของ drop อันใหม่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นผมลืมตั้งต้องตั้งค่า command ด้วยนะ เป็น change เป็นตัว C อย่างนี้ แล้วก็เป็น always active นะครับนะ อันนี้เป็น C เหมือนกัน อันนี้ก็ C นำหน้า อันนี้ก็ตัว A นะครับ always active นี่นะ always active แล้วก็ change นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว C นำหน้าแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็เปิดสวิตช์ลงได้เลย ก็ทีนี้ครับเวลาฆ่าซอมบี้นะ ปกติเวลามัน drop มันจะ drop เนื้อเน่าใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะ drop มันจะไม่ drop แล้วนะเนื้อเน่า แต่ว่าเวลามัน drop นะมันจะทำให้ cooked beef มัน drop ไปตัวเราเอง ส่วนเนื้อเน่าก็จะไม่ drop แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ คือการทำแบบนี้นะครับ เนื้อเน่าอ่ะ คือปกติ ถ้าเราจะให้ drop จริงๆอ่ะ มันจะต้องเนื้อเนี้ย มันจะต้อง drop ที่พื้นนี้ใช่ไหมแต่การทำแบบนี้นะครับ มันแบบเปอร์เซ็นต์ทำไม่ได้สูงนะ ผมก็เลยให้มันมา drop ในตัวเลยนะครับคือเวลาฆ่าเนี่ย ปุ๊บ มันจะมา drop ในตัวแบบนี้เลยนะครับ ก็แบบนี้นะมันจะเข้าใจง่ายกว่า แล้วก็ใช้ command น้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปลี่ยนของ drop monster นะ แต่ว่าของจะเข้ามาในตัวเลยนะ นี่นะเข้ามาในตัวเลย อันนี้ซอมบี้มันไม่ drop เนื้อนะ ถ้าซอมบี้มัน drop เนื้อเน่ามันก็จะได้เลย นี่เห็นไหม สี่อันแล้วก็โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้สมมุตินะผมผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นม็อบตัวอื่นทำยังไงนะ คุณก็ใส่ชื่อของของที่มันจะ drop ลงไปนะครับ สมมุติผมจะเปลี่ยนเป็น iron golem นะ ให้ค่าไอ้ค่า iron golem แล้ว drop อย่างอื่นก็ เห็นตรงคำว่าเนื้อเน่าตรงนี้ไหมเนี่ย rotted flesh เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจผมอ่านถูกไหม นี่ครับ เปลี่ยนชื่อของ drop ของ iron golem iron golem drop อะไรครับ iron golem drop ดั้งเดิมนะของ drop ดั้งเดิมของมันคือ drop เหล็กใช่ไหมเหล็ก ingot ใช่ไหม I R O N แล้วก็เป็นวรรค ชื่อ ingot I ingot มันเขียนยังไงวะ เดี๋ยวดูก่อน เหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่ไหนนี่ไงเหล็กอยู่นี่ I N I N G O T โอเค นี่ไม่ใช่นี้ สีม่วงอันนี้ โอเค ปึ๊บ I N G O T แบบนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็วงเล็บปิด ไม่ใช่ดิไอ้นี่ก่อน อ่าสัญลักษณ์คำพูดนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดตามแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ม็อบที่ม็อบที่คุณจะเปลี่ยนนะของ drop ดั้งเดิมมันคืออะไรก็ใส่ไปนะฮะ ผมก็ใส่เป็น iron ของ iron golem นะฮะ iron ingot ของ iron golem อันนี้ทิ้งไปเลย เอาบล็อกเหล็กมาบล็อกเหล็กอยู่ไหนบล็อกเหล็กอยู่นี่ อ่าบล็อกทองนี่เอามา ผมจะวางปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้ สมมุติผมอยากจะเปลี่ยนของที่จะ drop มาในตัวเราเป็นอย่างอื่นได้ไหมได้นะ ผมอยากจะเปลี่ยนเป็น diamond block นี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ เขียนไปเลยนะครับ D I A M O N D นะครับ diamond แล้วก็ขีด B L O C K เว้นวรรคจำนวนบล็อกว่าเราใช้มัน drop diamond กี่บล็อกนะครับ ก็เอาไปจำนวนหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เป็นวรรคศูนย์แบบนี้นะฮะ ก็เสร็จแล้วจะ ให้มัน drop diamond block จำนวนหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ศูนย์ไปด้านหลังด้วยนะฮะแบบนี้ ก็เสร็จ นั้นก็เสร็จแล้วเราก็เลยมา เวลาผมฆ่าแล้วก็เลยผมก็จะมี diamond block เข้ามานะครับหนึ่งอัน ค่าค่าค่า ทำไมถึงไม่ drop ผมเขียนอะไรผิด D I A M O นี่ครับ ผมเขียนผิดนะ เขียนบล็อก diamond ผิด D I A M O N D คำว่า O ต้องใส่เป็น O อย่างนี้ปึ๊บ อ่า ได้แล้ว ผมเขียนชื่อคำว่า diamond ผิดนะครับ มันก็เลยไม่ได้เมื่อกี้ ต้องเขียนอย่างนี้ครับ ก็ถูกแล้ว ก็ดูอันใหม่นี้ไปครับ ผมจะฆ่าแล้วก็เลยใหม่นะ นี่ไง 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 นี่นะครับ ได้ diamond block มาแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนของ drop monster แบบฉบับใหม่นะ คือจริงๆอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งใช่ไหมแต่พอดีว่ามีท่านผู้ชมมาบอกว่า มันใช้งานไม่ได้นะ เพราะว่าแบบคือเวลากดเข้าไปในแอปแล้วมันเด้งออกนะครับ แอปที่ผมสอนไปคราวที่แล้วใช่ไหมผมก็เลยมาสอนแบบใช้ command บ้างนะครับ คือจริงๆแบบนั้นมันง่ายกว่านะ แต่ว่านั่นแหละมีท่านผู้ชมมาบอกว่าใช้มันมันเข้าเวลาเข้าแอปแล้วมันเด้งนะ ผมก็เลย มาสอนอีกแบบหนึ่งนะโอเคก็ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปลี่ยนของ drop monster นะฮะ นี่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  เฮ้ยอึดจัง นี่ได้แล้ว diamond สามบล็อก โอ้โคตรดีนะ ก็พิมพ์ตามนี้ นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปดูต้นคลิปนะครับ ย้อนไปดูได้เลย โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ